ปัญหาความยากจนยังถือเป็นวิกฤตที่ทั่วโลกต้องร่วมกันแก้ไข เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากสถานการณ์ความยากจนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬตามฐานข้อมูล ที พี แมป ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าในจำนวนนี้มีปัญหาที่ตกเกณฑ์มากที่สุดคือ มิติรายได้ร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหก มิติความเป็นอยู่ร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ มิติสุขภาพร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่เก้า มิติการศึกษาร้อยละ สิบหกจุดห้าแปด และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ตามลำดับ จังหวัดบึงกาฬจึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประกาศเป็นวาระจังหวัด มีการขับเคลื่อนผ่านรูปแบบคณะกรรมการขจัดความยากจนจังหวัดบึงกาฬเพื่อบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน ในการร่วมด้วยช่วยกันด้วยความมุ่งมั่นมันทำอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของนายนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬประธานคณะกรรมการขจัดความยากจนที่ได้เน้นย้ำนโยบาย สร้างเมืองสร้างคนสร้างรายได้ แก้ไขปัญหาความยากจน พัฒนาคนทุกช่วงวัย สร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง เพื่อให้สถาบันครอบครัวจังหวัดบึงกาฬซึ่งเปรียบเสมือนหินสามวาฬที่เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเข้มแข็งของครอบครัว มีพ่อแม่ลูกช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในครอบครัว จนสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีกินมีใช้อยู่ได้อย่างยั่งยืน จังหวัดบึงกาฬได้ดำเนินการตามแนวทางโครงการพัฒนาจังหวัดต้นแบบ ครอบครัวมั่นคง สังคมสุขภาพดี ตามหลักสามวานดังนี้ หนึ่ง Selection คือการคัดเลือกครอบครัว โดยวิเคราะห์ข้อมูลจากฐานข้อมูล ที พี แมป จัดอันดับแรงกิ้งพื้นที่ตำบลและครอบครัวที่ตกเกณฑ์ทุกมิติ สอง Action Survey คือการเยี่ยมสำรวจร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ สาม Meeting คือการจัดประชุมคณะทำงานขจัดความยากจน เพื่อบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนจากเครือข่ายในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และเครือข่ายภาคประชาชน สี่ Welfare คือจัดสวัสดิการตามบริบทหน่วยงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องตามแผนพัฒนารายครอบครัวที่ได้จากการประชุม แล้วดำเนินการตามแผนเพื่อให้การช่วยเหลือ ห้า Assessment คือการติดตามประเมินผล เพื่อให้เกิดความยั่งยืนโดยการสำรวจข้อมูลเชิงกิจกรรม แบบประเมินก่อนและหลังดำเนินโครงการ และวิเคราะห์ระดับความสำเร็จในการพัฒนา หก Network คือการขยายเครือข่ายการดำเนินงาน โดยนำรูปแบบการดำเนินงานในครอบครัวต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ หรือพื้นที่เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จ ไปขยายสู่ครอบครัวและพื้นที่อื่นๆ ผลการดำเนินงานสามารถสรุปได้ดังนี้ มิติสุขภาพพบว่ากลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มช่วงวัยที่มีปัญหามากที่สุด เนื่องจากมีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ความดัน แผลกดทับ โรคพาร์กินสัน ติดเตียง และบริเวณบ้านเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ทางขึ้นบ้านสูงขรุขระเสี่ยงต่อการหกล้ม บ้านชำรุด จนมีความเสี่ยงต่ออันตราย และส้วมไม่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ ประเมิน เอ ดี แอล ติดตามดูแลอย่างต่อเนื่อง ตรวจเท้า ตัดรองเท้าสำหรับคนไข้เบาหวาน ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านให้ถูกสุขลักษณะ ลดความเสี่ยงต่อการหกล้ม และติดเชื้อ ซ่อมแซมบ้าน เปลี่ยนส้วม จากนั่งยองเป็นส้วมชักโครก เพื่อให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ มิติเศรษฐกิจถือว่าเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของครอบครัวเป้าหมาย มีจำนวนหลายครอบครัวที่มีปัญหานี้ ส่งผลกระทบทุกกลุ่มวัย เนื่องจากรายได้เป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวัน สาเหตุของปัญหารายได้มาจากการไม่มีงานทำ งานที่ทำมีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ขาดอุปกรณ์ เงินทุนสำหรับประกอบอาชีพ มีภาระต้องเลี้ยงดูผู้สูงอายุ ทำให้ไม่ได้ทำงาน ติดเหล้า ติดการพนัน แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ สอนอาชีพ เช่น ร่วมกลุ่มทำไม้กวาดขาย เลี้ยงกบ ปลูกผัก สนับสนุนอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ เช่น จักรเย็บผ้า และสนับสนุนเงินสงเคราะห์จากกาชาด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ มิติสังคม กลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มวัยทำงาน มีพฤติกรรมเสี่ยงยาเสพติด นำไปสู่ปัญหาการใช้ความรุนแรงในครอบครัว การพนัน หนี้นอกระบบ และจิตเวช ซึ่งพบปัญหาในเขตอำเภอเมืองมากกว่าอำเภอชนบท แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ เฝ้าระวังพฤติกรรม กำกับการกินยาจิตเวช ติดตามให้เข้ารับการบำบัดรักษาและประสานฝ่ายปกครอง และศูนย์ดำรงธรรม เพื่อนำเรื่องเข้าที่ประชุมพิจารณาปัญหายาเสพติด การพนัน หนี้นอกระบบ และประสานศูนย์พึ่งได้ พมจ.ติดตามปัญหาเรื่องความรุนแรงในครอบครัว ด้วยการทำงานทั้งหมดที่กล่าวมา เรามีการดำเนินงานที่เข้มแข็งและต่อเนื่อง ส่งผลให้ครอบครัวเป้าหมายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบ ครอบครัว ได้รับการช่วยเหลือ และมีการพัฒนาด้านมิติสุขภาพ มิติเศรษฐกิจ และมิติสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้น นำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป